ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นิกมาชิเตอร์จาก บี บี ซี Sport รายงานว่าลิเวอร์พูลคิดถึงอูโกเอกิติเก้ในเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เขาเป็นกองหน้าคนเดียวที่ผมรู้จักที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล และหลายคนคิดว่าเขาจะต้องนั่งสำรองแต่เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทุกๆสัปดาห์ เขาเล่นกับทีมใหม่ได้อย่างลงตัว ดูเหมือนว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยด้วยซ้ำมีการพูดถึงอเล็กซานเดอร์ อิซักกันเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะเขาเล่นได้อย่างเหลือเชื่อกับนิวคาสเซิลที่ผ่านมา แต่ผู้เล่นคนนี้เอกิติเก้ดูเหมือนจะทำหน้าที่ได้ดีครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้งที่เห็นเขาลงเล่นคุณจะรู้สึกเหมือนเขาควรจะทำประตูได้ เขาเก็บบอลไว้ได้ดีอย่างมาก เขาเป็นตัวเลือกที่แตกต่างสำหรับลิเวอร์พูล เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะคิดถึงเขาในเกมล่าสุดที่แพ้พาเลซไปเพราะผมเชื่อว่าหากเขาอยู่เขาจะสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้อย่างแน่นอน ลีกเอิงให้คำนิยามไทเลอร์มอร์ตันว่าเด็กหนุ่มที่มาจากอังกฤษชอบใส่เสื้อแขนยาวและสวมเสื้อใส่ในกางเกง หลังจากที่มอร์ตันมงประตูชัยช่วยให้ทีมโอลิมปิกลียงบุกไปเอาชนะลีลหนึ่งต่อศูนย์ในค่ำคืนที่ผ่านมา นับว่านี่เป็นประตูแรกของมอร์ตันในสีเสื้อของลียงอีกด้วย และช่วยให้ลียงขยับขึ้นไปเป็นที่สองและมีสิบห้าแต้มเท่ากับอันดับที่หนึ่งของตารางอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วในเวลานี้ พอกอสจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่ามิลอส เคอร์เคสยืนยันว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากแอนดรูโรเบิร์ตสันอย่างมาก และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั้งในสนามและนอกสนามอีกด้วย ความสัมพันธ์ของเรานั้นดีมากเลยครับ ก่อนเกมเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ผมเสมอ เขาบอกผมว่าออกไปทำสิ่งที่นายทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วสิ เขามักที่จะคอยช่วยผลักดันผมอยู่ตลอด หลังเกมเขาก็แสดงความยินดีและบอกผมว่าผมควรจะทำแบบนั้นต่อไปแน่นอนว่าเราเข้ากันได้ดีเลยทีเดียว เขาเป็นตำนานที่ทำสิ่งที่น่าทึ่งมามากมาย คว้าแชมป์มาได้ทุกอย่างและยังมีคุณภาพอยู่ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยู่ที่นี่ เขาเป็นนักเตะที่เล่นมานานมากในทีมนี้ และนี่คือสโมสรลิเวอร์พูล เรากำลังแข่งขันกับทุกๆอย่าง เขาผลักดันผม ผมก็ผลักดันเขา และผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีในสโมสรใหญ่แบบนี้ อย่างที่ผมบอกผมเล่นแตกต่างออกไปนิดหน่อยดังนั้น ผมจึงกำลังปรับตัวผมคงคิดว่าในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมากับเอเวอร์ตันผมน่าจะมีอิสระมากขึ้น นั่นเป็นแค่สิ่งที่โค้ชต้องการให้ผมทำ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกผมแค่จะทำตามที่เขาบอกในทุกๆเกมก็แค่นั้น เจมส์เพียร์สจากเดียลติกรายงานว่ายูฟ่าได้ทำการตั้งข้อหาดิเอโก้ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดฐานความประพฤติตัวไม่เหมาะสม หลังจากโดนใบแดงที่สนามแอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตราหมีพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของรอบลีกเฟสไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง ในช่วงท้ายของการทดเวลาการแข่งขัน จากลูกโหม่งของเฟอร์กิลฟานไดในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง จากนั้นซิเมโอเน่ก็ดูเหมือนจะสติแตกและเข้าไปมีเรื่องกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเกือบจะทันทีทั้งนี้สโมสรลิเวอร์พูลเองก็ถูกกล่าวหาว่าแฟนบอลของพวกเขาได้ทำการขว้างปาสิ่งของใส่ซิเมโอเน่และทีมงานสตาฟโค้ชของเขาเช่นกัน ตอนนี้ยูฟ่ายังคงสอบสวนข้อกล่าวหาที่ว่าเดวิดลากอสนักโภชนาการของแอตเลติโกมาดริดถมน้ำลายใส่แฟนบอลเจ้าถิ่นอีกด้วย ไซมอนจอร์แดนตอบโต้อย่างรุนแรงต่อแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากเหตุการณ์ใบแดงของดิโก้ซิโมเน่เขากล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่า ผมจะพูดอะไรบางอย่างที่น่าจะจุดประกายให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเดือดดาลและกระตุ้นให้เกิดกระแสที่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างว่าผมนั้นไม่ชอบลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้ไม่ชอบผมต้องบอกว่าการพาทีมไปที่นั่นและยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลยิงใส่หน้าแฟนบอลของพวกเขาซึ่งเป็นพวกไอ้ขี้แพ้ที่นิสัยไม่ดีมากๆแฟนบอลพวกนี้ไม่ชอบก็เหมือนกับแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่ชอบเช่นเดียวกับไอ้พวกแฟนบอลพวกนี้ส่วนใหญ่แม่งคิดแต่ว่าจะมีสิทธิ์พูดอะไรก็ได้ที่จะต้องแพร่มเวลาที่ทีมยิงประตูได้ผมยังจำได้เลยตอนที่เราเล่นกับพวกเขาในศึก เอฟ เอ ครับจอร์แดนกล่าวเพิ่มเติมผมคิดว่าแดนนี่เมอร์ฟี่เล่นด้วยนะตอนนั้นแล้วเราก็ยิงประตูได้ซึ่งก็สมควรแล้วไอ้ผมน่ะไม่เท่าไหร่แต่เป็นคณะกรรมการบริหารที่ผมมีลุกขึ้นมาฉลองประตูแฟนๆลิเวอร์พูลก็ไม่พอใจจนทำให้สจวตสนามต้องเข้ามาห้ามทันทีบอกให้นั่งลงเราไม่ต้องการให้คุณฉลอง ทั้งทางกายภาพและทางวาจาอย่างที่รู้กันเพราะคนที่มีสิทธิ์ทำประตูที่แอนฟิลด์มีแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นถ้าคนอื่นยิงประตูได้มันจะสร้างความกดดันอย่างหนักมากมีการด่าทอลงมาเอาเป็นเอาตายและพวกเขาควรได้รับคำวิจารณ์มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นตอนที่ผมพาพาเลซไปเล่นที่นั่นผมไม่ชอบเขาเลยผมไม่รู้สึกชอบพวกเขาเลยสักนิดผมคิดว่าพวกเขาเป็นแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมไม่ต้องสงสัยเลยผมคิดว่าที่นี่เป็นสโมสรฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแต่มีทัศนคติแบบที่ว่าถ้าคุณยิงประตูได้และพวกเขาไม่ชอบพวกเขาก็จะเล่นคุณและแน่นอนพวกเขาเล่นคุณหนักเลยทุกสโมสรก็ไม่พอใจและอยากจะเล่นคุณกลับกันทั้งนั้นอันนี้เข้าใจแต่ที่ลิเวอร์พูลมันแตกต่างกันสุดขั้วผมบอกคุณได้เลยว่านั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังพูดผมไม่ได้พูดเพื่อให้ใครคลิกผมไม่ได้พูดเพื่อให้ใครโต้เถียงผมจำได้ว่าตอนเดินออกมาผมคิดในใจว่าพวกมึงคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ คือความจริงก็คือประธานสโมสรในตอนนั้นให้มาสคอตตัวเล็กๆแก่ผมพร้อมพูดว่านี่คือสิ่งที่เรามอบให้สโมสรเล็กๆเมื่อพวกเขามาที่นี่มันอาจจะมีการหมุนเวียนอาจจะน่ารำคาญเหมือนกันแต่มันคือประสบการณ์นั้นผมไม่ได้บอกคุณผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาผมไม่ได้พยายามจะหาแสง ฟานไดยืนหนึ่งเปิดอันดับจอมเคลียร์บอลพรีเมียร์ลีกห้านัดแรกเปิดสิบอันดับนักเตะจอมเคลียร์บอลพรีเมียร์ลีกห้านัดแรกเฟอร์กิลฟานไดกองหลังลิเวอร์พูลรั้งเบอร์หนึ่งตามมาด้วยมาร์กอสเซเนซี่และเซฟฟานเดนเบิร์กเฟอร์กิลฟานไดปรากหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่สกัดบอลออกจากพื้นที่อันตรายได้มากสุดจำนวนรวม สี่สิบหก ครั้งในการเล่นพรีเมียร์ลีกห้านัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึง สองพันยี่สิบหก ขณะที่มาร์กอสเซเนซี่กองหลังบอร์นมัธตามมาเป็นอันดับสองเคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้ง สิบ นักเตะเคลียร์บอลมากสุดพรีเมียร์ลีกห้านัดแรก หนึ่ง เฟอร์กิล ฟานไดจ์ ลิเวอร์พูล สี่สิบหก สอง มาร์กอสเซเนซี่บอร์นมัธ สี่สิบห้า สาม เซฟฟานเดนเบิร์ก เบรนท์ฟอร์ด สามสิบเก้า สาม ร่วมโยคิมอาเดเซน ฟูแล่ม สามสิบเก้า ห้า เจมส์ทาคอฟสกี้ เอเวอร์ตัน สามสิบแปด หก ฮามาลเอ็ดดาวเบอร์ลี่ สามสิบเจ็ด เจ็ด โลโลดอน ลีด สามสิบหก แปด มาซิมเอสเตฟ เบอร์ลี่ สามสิบห้า แปด ไมเคิลคีน เอเวอร์ตัน สามสิบห้า สิบ ยานพอฟานเฮคเคอร์ ไบรตัน สามสิบสาม จากประสบการณ์จริง เอ ซี แอล เจ็บกายไม่เท่าเจ็บใจ ส่งกำลังใจถึงโจวานี่ เลโอนี่ ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ข่าวการบาดเจ็บของโจวานี่ เลโอนี่ แนวรับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลที่ถูกยืนยันว่าฉีกเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ เอ ซี แอล ทำให้แฟนบอลต่างรู้สึกเห็นใจเด็กคนนี้ และสำหรับคนที่เคยผ่านนรกบนเส้นทางนักกีฬาแบบนี้มาแล้ว จะรู้ดีว่ามันไม่ใช่เพียงแค่อาการบาดเจ็บทางกาย แต่มันคือบททดสอบทางจิตใจที่ยากที่สุดบทหนึ่งในชีวิต ค่ำคืนที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวครับ ควรเป็นค่ำคืนแห่งรอยยิ้ม แต่กลับถูกกลบด้วยความกังวลเมื่อกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีล้มลงจากจังหวะเข้าปะทะ และถูกหามออกในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนถูกยืนยันว่าเป็นอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีก มันคืออาการบาดเจ็บที่นักฟุตบอลทุกคนภาวนาไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องที่จะหายขาดได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่มันหมายถึงการหายไปเกือบทั้งฤดูกาลหรือมากกว่านั้น บางคนอาจพูดว่านักฟุตบอลเจอ เอ ซี แอล กันบ่อย แต่ต้องบอกให้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ มันคือฝันร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ และเมื่อเกิดแล้วสิ่งเดียวที่ทำได้คือเผชิญหน้ากับมัน เอ ซี แอล ขาดเพียงอย่างเดียวอาจยังพอมีทางกลับมาเร็วขึ้น แต่หากมีหมอนรองกระดูกฉีกเพิ่มเติมเหมือนในหลายกรณี เวลาฟื้นฟูจะยาวนานและยากขึ้นทันตา ผมเองเคยผ่านมันมาแล้วทั้ง เอ ซี แอล ขาด พร้อมหมอนรองสองฝั่งฉีก ตอนนี้ผ่านมาเกือบ สี่ เดือนแม้จะเข้ายิมและกายภาพทุกวัน แต่ก็ยังวิ่งไม่ได้เต็มที่ และนี่คือสิ่งที่สื่อหลายแห่งมักไม่ได้เล่า ไม่ใช่แค่เรื่องของการผ่าตัดและเวลาพักฟื้น แต่คือความจริงที่ว่าชีวิตประจำวันยังไม่ปกติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างโทมัส คาดูซาวคาร์ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกย้ำว่าสำหรับวัย สิบแปด ปีอย่างเลโอนี่ ร่างกายยังมีศักยภาพฟื้นฟูสูง กล้ามเนื้อยืดหยุ่นและเข่ายังไม่เสื่อม แต่สิ่งที่ยากคือการต่อสู้ทางจิตใจ การพักยาว เก้าถึงสิบสอง เดือนหมายถึงการพลาดช่วงเวลาสำคัญของการพัฒนาฝีเท้า และต้องอดทนกับความไม่แน่นอนว่าเมื่อกลับมาแล้วจะยังเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ การผ่าตัดมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะหลังจากนั้นคุณจะเผชิญกับเรื่องซ้ำๆเดิมๆ ที่ต้องทำประจำทุกวัน นั่นคือการกายภาพ และจะยังไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา นี่แหละที่เจ็บยิ่งกว่ากาย เพราะมันคือการกัดเซาะหัวใจของนักกีฬาและคนทั่วไป อาการเจ็บของเลโอนี่ทำให้ลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์ตัวหลักเพียง สาม คนคือเฟอร์กิล ฟานไดจ์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมส เฮดโค้ชอาร์เนอร์เคยพูดว่าอาจใช้วาตารุเอนโดหรือไรอันกราเฟนแบกถอยลงมายืนหลังได้ แต่ความจริงคือการเสียจังหวะของทีมแดนกลางก็อาจทำให้สมดุลพังไปทั้งระบบลิสวิลเลียมหรือดาวรุ่งอย่างอามาล่านาโลและวิลลิกี้ลักกี้อาจถูกดันขึ้นมาแต่หากมีใครเจ็บอีกเพียงหนึ่งรายลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่ขาดแคลนแนวรับทันทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมตลาดหน้าหนาวอาจเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งโดยชื่อของมาร์คเกฮีอาจถูกหยิบกลับมาพูดถึงแม้จะเพิ่งล่มไปเมื่อ deadline ที่ผ่านมา สำหรับเลโอนี่หรือใครก็ตามที่ประสบเหตุแบบนี้การฟื้นฟูจะยาวนานกว่าที่ใจคิดและความเหนื่อยล้าจะกัดกินทั้งกายและใจขอให้เชื่อเถอะว่าเวลาจะคืนทุกอย่างให้จะช้าหรือเร็วไม่ใช่ประเด็นสำคัญสิ่งสำคัญคือการกลับมาอย่างมั่นคงและมั่นใจเพราะฟุตบอลไม่ได้ตัดสินกันที่ความเร็วในการฟื้นฟูแต่มันวัดกันที่ความแข็งแรงของหัวใจที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งและวันนั้นเลโอนี่จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่ใช่แค่ในฐานะนักเตะแต่ในฐานะคนที่ผ่านบทเรียนชีวิตที่หนักหนาที่สุดมาแล้วหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ